ปลด iCloud iPad สอง นะครับ ลูกค้าจำ Apple id ไม่ได้นะครับผม ก็ใช้โปรแกรมในการปลดนะครับ โอเคครับ เข้าหน้าสีก่อนนะครับผม เพื่อทำการเขียน serial นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ผมจะถ่ายเอียงๆนะครับ เพราะว่าไม่ให้เห็น serial ใหม่นะครับ ที่เราเขียนลงไป โอเคครับ เดี๋ยวลองเข้าหน่อย เสร็จแล้วนะครับผมสำหรับการปลด iCloud iPad สอง นะครับ ท่านที่เครื่องติด iCloud ครับ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้ทาง line แล้วก็ทาง inbox นะครับ เรารับซ่อม iPhone iPad MacBook ทั่วประเทศนะครับผม เงื่อนไขในการปลด iCloud นะครับ คือต้องมีหลักฐานการเป็นเจ้าของเครื่องเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ